นับตั้งแต่สมัยสุโขทัย พระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้นำในการบังคับบัญชาทหาร และนำไพร่พลเข้าต่อสู้กับอริราชศัตรู เพื่อปกป้องรักษาบ้านเมืองสืบมา จนกระทั่งถึงสมัยอยุธยาที่เจริญรุ่งเรืองทั้งด้านการปกครอง การค้าและการทหาร หากแต่ภายหลังจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่ง สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกอบกู้อิสรภาพและทรงแผ่อำนาจของราชอาณาจักรอย่างกว้างใหญ่ไพศาล ในรัชสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำสงครามยุทธหัตถี มีชัยชนะต่อมหาอุปราชา เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ซึ่งกองทัพบกได้ยึดถือเป็นวันกองทัพบกในเวลาต่อมา ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแห่งกรุงธนบุรี ทรงกอบกู้อิสรภาพจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง และทรงรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่น ครั้นถึงสมัยรัตนโกสินทร์ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช องค์ปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี ทรงปกป้องผืนแผ่นดินไทยในสงครามเก้าทัพอันยิ่งใหญ่ จนกระทั่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในฐานะองค์จอมทัพไทย ทรงพัฒนาและปรับปรุงกิจการทหารให้มีความทันสมัย ทัดเทียมนานาอารยประเทศ การจัดตั้งกรมยุทธนาธิการ หรือกระทรวงกลาโหมในปัจจุบัน เมื่อวันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ เพื่อสร้างกำลังรบ ได้รับการฝึกหัดการทหารตามแบบยุทธศาสตร์ และยุทธวิธีตะวันตก ด้วยยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย เพื่อให้สามารถเผชิญกับภัยคุกคาม ต่อการดำรงอยู่ของรัฐในขณะนั้น นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สถาบันพระมหากษัตริย์ ทรงมีคุณูปการอย่างใหญ่หลวงต่อผืนแผ่นดินไทย เป็นเสาหลักของชาติบ้านเมือง เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่ยังคงความเป็นชาติไทยสืบมาจนถึงปัจจุบัน วันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี จึงเป็นวันสำคัญที่กำลังพลในกองทัพทุกนาย จะได้ตระหนักภาระหน้าที่อันสำคัญยิ่ง ที่จะรักษา หวงแหน ปกป้องบ้านเมือง และสืบสานแนวพระราชดำริของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ เพื่อรักษาผืนแผ่นดินนี้ให้เป็นมรดกของลูกหลานสืบไป